คืนหนึ่ง ชายหนุ่มผู้กล้าเดินเข้าสู่บ้านร้างบนเนินเขา แต่เขาไม่รู้เลยว่า ในบ้านนั้นไม่ได้ว่างเปล่าเหมือนที่เห็น ทุกเสียงทุกเงาและทุกลมหายใจ ล้วนเป็นของบางสิ่งที่ยังอยู่ที่นี่ แอละมันกำลังรอเขาอยู่ บ้านร้างหลังนั้นตั้งอยู่บนเนินเขาเงียบสงัด รอบๆเต็มไปด้วยต้นไม้ที่ขึ้นรกชัด เสียงลมพัดผ่านกิ่งไม้ดังคลืดคราดในยามค่ำคืน แสงจันทร์ลอดผ่านช่องหน้าต่างแตกๆเข้ามาในบ้าน วีระเดินช้าๆเข้าไปในห้องโถงเก่า พื้นไม้ส่งเสียงเอียดอาดทุกครั้งที่เขาก้าวเดิน กลิ่นอับของฝุ่นและไม้ผุทำให้เขารู้สึกหายใจติดขัด เงาของเขาสะท้อนอยู่บนผนังที่ลอกร่อน ในมุมมืดของห้องเขาเห็นกรอบรูปเก่าๆ ภาพในนั้นซีดจางจนแทบมองไม่ออกว่าเป็นใคร แต่สายตาของคนในภาพดูเหมือนกำลังจ้องกลับมา หัวใจของวีระเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้สาเหตุ ข้างนอกเสียงโซ่เหล็กกระทบพื้นดังขึ้นอย่างช้าๆ เขาหันไปทางประตู เงาดำบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่หลังผ้าม่าน เสียงฝีเท้าเริ่มใกล้เข้ามาทีละก้าว วีระยืนนิ่งตัวสั่น เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนอยู่ข้างหลัง ลอมาหายใจเย็นเฉียบเป่ารดต้นคอ กลิ่นเหล็กขึ้นสนิมลอยแตะจมูก เขาค่อยๆหันกลับไป ในเงามืดนั้นมีชายชราสวมเสื้อคลุมสีเทา มือของเขาถือโคมไฟที่แสงริบหรี่ ดวงตาเขาจ้องนิ่งไม่กระพริบ เสียงแผ่วเบาดังออกมาจากริมฝีปากของชายคนนั้น เจ้ามาทำไมในบ้านของข้า วีระถอยหลัง แต่เท้ากลับสะดุดกับโซ่เหล็กที่นอนขวางอยู่บนพื้น เขาล้มลงเสียงดังสนั่นไปทั่วห้อง โคมไฟในมือชายชราสั่นไหวก่อนดับวูบ ความมืดปกคลุมทั่วทั้งห้อง มีเพียงเสียงหายใจของวีระที่ดังสะท้อน และเสียงก้าวเท้าที่ค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ ต้องการให้ฉันเขียนต่อจากตรงนี้ไหม ให้คงสไตล์นี้ไว้และค่อยๆสร้างจุดพีคที่ช็อกกว่านี้ไหม ในความมืดนั้นเสียงฝีเท้ายังคงดังชัด ทีละก้าวทีละก้าว เสียงนั้นหนักแน่นแต่ช้าราวกับเจ้าของเสียงรู้ว่าทุกการเคลื่อนไหวของเขาสามารถทำให้ผู้ฟังหวาดกลัวได้ วีระพยายามกลั้นหายใจ เหงื่อเย็นซึมออกจากฝ่ามือ หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดเจนในหูของตัวเอง เขาขยับตัวช้าช้าพยายามมองหาทางออกจากความมืด แต่เมื่อดวงตาเริ่มปรับกับแสงรางๆ เขาเห็นเงาเคลื่อนไหวอยู่ใกล้ผนัง ชายชราที่เห็นก่อนหน้านี้ยังคงอยู่ แต่ตอนนี้ใบหน้าของเขาไม่เหมือนเดิม รอยย่นลึกกบว่าเดิมดวงตาดูว่างเปล่า ริมฝีปากซีดขาวสั่นไหวเหมือนกำลังพยายามพูดอะไรบางอย่าง ออกไป เสียงนั้นดังแผ่วเหมือนลม แต่กลับดังสะท้อนอยู่ในหัวของวีระ เขาขยับถอยหลังจนหลังชนกำแพง ความเย็นของผนังไม้ซึมเข้าสู่ผิวหนังจนขนลุก ทันใดนั้นเสียงโซ่เหล็กก็ขยับเอง ลากไปบนพื้นไม้ช้าๆ เสียงนั้นทำให้เขาแทบอยากปิดหู แต่กลับรู้สึกเหมือนเสียงมันมาจากใต้พื้น ไม่ใช่จากในห้อง เขาก้มลง มองเห็นช่องเล็กๆระหว่างแผ่นไม้ และมีแสงริบหรี่ลอดขึ้นมา เหมือนมีใครบางคนอยู่ข้างล่างกำลังเดินวนไปมา กลิ่นเหม็นคาวลอยขึ้นมาพร้อมลมเย็น กลิ่นนั้นทำให้เขารู้ทันทีว่ามันไม่ใช่กลิ่นของดินหรือฝุ่น แต่มันคือกลิ่นของเลือด มือของเขาสั่น เขาพยายามลุกขึ้นแต่ทันใดนั้น มือหนึ่งที่เย็นเฉียบคว้าข้อเท้าเขาไว้แน่น แรงดึงมหาศาลลากเขาลงไปจนหัวกระแทกพื้น เขากรีดร้อง แต่เสียงของเขากลับไม่ออกจากลำคอ เหมือนมีบางอย่างบีบคอไว้ สายตาเริ่มพร่ามัวแต่เขายังเห็นเงามืดกำลังเคลื่อนไหวอยู่รอบตัว เมื่อเขารวบรวมเรี่ยวแรงได้ วีระดึงขาออกมาเต็มแรง แล้วคลานหนีไปทางประตู แต่ประตูที่ควรเปิดได้ง่ายกลับปิดแน่นเหมือนมีคนล็อกจากด้านนอก เขาทุบๆซ้ำ จนเลือดไหลจากฝ่ามือ แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงเสียงลมหายใจแผ่วๆของใครบางคนที่อยู่ข้างหลังเขา เจ้ามาช้าไป เสียงนั้นดังชัดอยู่ข้างหู เขาหันกลับไป แต่ไม่เห็นใคร ในความมืดนั้น เสียงโซ่ดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้ดังจากด้านบน วีระเงยหน้ามอง บนเพดานเขาเห็นเงาคนห้อยหัวลงมา ผมยาวรุงรังใบหน้าซีดเผือดและดวงตาโตเบิกกว้าง เลือดหยดลงจากปากของร่างนั้น ตกลงบนหน้าเขา หยดอุ่นๆผสมกับกลิ่นคาวที่แรงขึ้นเรื่อยๆ เขากรีดร้องอีกครั้ง แต่เสียงกลับสะท้อนออกมาเป็นเสียงหัวเราะของใครบางคน เสียงหัวเราะนั้นต่ำลึกและค่อยๆดังขึ้น เหมือนมีหลายคนหัวเราะพร้อมกันในบ้านหลังนั้น พื้นไม้เริ่มสั่น แผ่นไม้บางแผ่นยกตัวขึ้นเอง และจากรอยแยกนั้นมีมือสีดำคล้ำโผล่ออกมา นิ้วเรียวยาวเต็มไปด้วยเล็บแหลมคม พวกมันขยับช้าช้าเหมือนกำลังคลำหาตัวเหยื่อ วีระพยายามหนี แต่ขาของเขาเหมือนถูกตรึงไว้ สายตาเหลือบไปเห็นเงาในมุมห้อง เป็นร่างของชายชราที่ถือโคมไฟเมื่อครู่ ตอนนี้เขายืนอยู่เฉยๆไม่ขยับ แสงไฟที่ริบหรี่ในมือเขาค่อยๆ ลุกโชนขึ้น เผยให้เห็นกำแพงเต็มไปด้วยรอยมือเปื้อนเลือด รอยมือเหล่านั้นดูใหม่สด และบางรอยมีเลือดไหลซึมออกมาช้าๆ วีระเริ่มสั่นแรงกว่าเดิม เขารู้ว่าไม่ใช่รอยจากอดีต มันคือรอยจากตอนนี้ ชายชราก้าวเข้ามาใกล้ ใบหน้าเขาเริ่มแปรเปลี่ยน จากรอยย่นกลายเป็นรอยแผล จากดวงตาเป็นโพรงว่างเปล่า เสียงของเขาแผ่วเบาแต่ชัดเจน ไม่มีใครออกไปจากบ้านนี้ได้ ทันใดนั้นหน้าต่างทุกบานเปิดออกพร้อมกัน ลมแรงพัดเข้ามา ผ้าม่านปลิวสะบัดจนเกิดเสียงคล้ายเสียงคนกรีดร้อง ไฟในโคมดับลงเหลือเพียงแสงจันทร์สาดเข้ามาทางช่องหน้าต่าง วีระพยายามหาที่หลบ แต่ทุกครั้งที่เขาก้าว พื้นไม้กลับขยับเหมือนมีชีวิต เสียงไม้แผ่นใต้เท้าร้องครวญราวกับกำลังเตือนอะไรบางอย่าง เขาได้ยินเสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัว เป็นเสียงของผู้หญิงเสียงเด็กเสียงชายแก่ พูดสลับกันไปมา บางเสียงร้องไห้ บางเสียงหัวเราะ และบางเสียงพูดชื่อของเขาชัดเจน วีระ เขาหยุดนิ่ง หัวใจเต้นแรง สายตาจ้องไปยังบันไดไม้ที่อยู่มุมห้อง แสงจันทร์ส่องเห็นรอยเลือดเป็นทางยาวขึ้นไปข้างบน เหมือนมีใครถูกลากขึ้นไป แรงบางอย่างผลักให้เขาก้าวไป แม้ขาจะสั่นเขาก็ไม่อาจหยุดตัวเองได้ บันไดแต่ละขั้นส่งเสียงดังเอียดอาร์ต และเมื่อเขาก้าวถึงชั้นบน เขาเห็นประตูไม้เก่าบานหนึ่งที่เปิดแง้มไว้ ข้างในนั้นมีแสงสลัวจากเทียนเล่มเดียว เปลวไฟสั่นไหวตามแรงลม บนพื้นมีรูปวงกลมวาดด้วยเลือด ตรงกลางมีโต๊ะเล็กๆ วางกล่องไม้ที่ปิดฝาแน่น วีระรู้สึกถึงแรงบางอย่างดึงดูดให้เปิดกล่องนั้น มือของเขาสั่นแต่เขาก็ยื่นไปแตะ ทันทีที่ปลดกลอนออก เสียงร้องของใครบางคนดังขึ้นในหัว ภาพความทรงจำแปลกประหลาดแอวบเข้ามา เขาเห็นภาพของบ้านหลังนี้ในอดีต เต็มไปด้วยผู้คน เสียงหัวเราะของเด็กเสียงร้องเพลงของหญิงสาว และชายชราคนเดิม แต่ทันใดนั้นทุกเสียงหยุดลง ไฟไม่ลุกโชนทั่วบ้าน เสียงกรีดร้องดังระงม ภาพสุดท้ายคือชายชราที่กำลังถูกโซ่พันรอบตัว ก่อนที่ทุกอย่างจะมืดลง เมื่อสติของเขากลับมา กล่องในมือเปิดอยู่ ข้างในมีลูกตาคู่หนึ่งวางอยู่บนผ้าเก่าๆ มันกลอกมามองเขาช้าๆ วีระโยนกล่องทิ้ง แต่ลูกตาคู่นั้นกลิ้งตกพื้น และหยุดตรงหน้าเขา พร้อมเสียงกระซิบแผ่วเบา ตอนนี้เจ้าก็เป็นส่วนหนึ่งของที่นี่แล้ว ทันใดนั้นพื้นใต้เท้าร้าวออก มือมากมายโผล่ขึ้นมาคว้าตัวเขาไว้ เสียงหัวเราะเสียงร้องเสียงกระซิบดังระงม โซ่เหล็กพันรอบขาเขาแน่น ลากเขาลงไปในความมืดใต้พื้น ในวินาทีนั้นเขามองเห็นชายชรายืนอยู่เหนือพื้น ดวงตาของเขากลับคืนมาอยู่ในเบ้าตา แสงจากโคมไฟในมือเขาสว่างขึ้น และในเงานั้นเขายิ้ม แต่รอยยิ้มนั้นไม่ใช่ของมนุษย์ มันคือรอยยิ้มของวิญญาณที่ได้สิ่งที่ต้องการแล้ว เสียงสุดท้ายที่ดังในบ้านหลังนั้น คือเสียงลมหายใจสุดท้ายของวีระ ก่อนที่ทุกอย่างจะกลับเข้าสู่ความเงียบอีกครั้ง บ้านบนเนินเขายังคงตั้งอยู่ เงียบงันเหมือนเดิม แต่ในยามค่ำคืน หากใครเดินผ่าน จะได้ยินเสียงโซ่เหล็กขยับเบาๆ และเสียงหนึ่งที่กระซิบอยู่ในลม อย่าเข้ามาในบ้านของข้า รุ่งเช้าวันถัดมา หมอกหนาปกคลุมทั่วเนินเขา แสงแดดอ่อนลอดผ่านกลุ่มเมฆที่หม่นมัว ชาวบ้านสองสามคนเดินขึ้นไปยังบ้านร้างหลังนั้น เพราะเมื่อคืนพวกเขาได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงคล้ายคนร้องขอความช่วยเหลือ เมื่อพวกเขาเปิดประตูเข้าไป กลิ่นอับและกลิ่นคาวเลือดยังลอยอ้อยอิ่งอยู่ในอากาศ พื้นไม้เปียกชื้นราวกับมีใครราดน้ำเมื่อไม่นานนี้ แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาหยุดนิ่ง คือรอยเท้าเปื้อนเลือดที่ลากยาวจากกลางห้อง ไปจนถึงบันไดด้านบนแล้วหยุดหายไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีใครพบร่างของวีระ เหลือเพียงกล่องไม้เก่าที่วางอยู่บนโต๊ะ ฝาเปิดค้างไว้และข้างในว่างเปล่า เทียนที่ถูกจุดเมื่อคืนนี้ไม่จนเหลือเพียงตะกอนขี้เทียนแห้งกรัง หญิงชราคนหนึ่งในหมู่บ้าน ยืนอยู่หน้าประตูเธอส่ายหน้าเบาๆ ก่อนพูดเสียงเรียบแต่สั่น บ้านนี้เคยมีคนเฝ้าอยู่คนเดียวมาหลายสิบปี เขาไม่ชอบให้ใครเข้าไปในยามกลางคืน ชาวบ้านที่ได้ยินต่างมองหน้ากัน ไม่มีใครพูดอะไรต่อ พวกเขาเลือกจะถอยออกมาช้าๆ และปิดประตูบ้านไว้เหมือนเดิม ในขณะที่ประตูค่อยๆปิดลง สายลมเย็นพัดผ่าน เสียงโซ่เหล็กเบาๆดังขึ้นอีกครั้งจากใต้พื้น เหมือนใครบางคนยังคงเดินเฝ้าอยู่ในความมืดนั้น จากนั้นทุกอย่างก็เงียบ เงียบจนได้ยินเพียงเสียงลมหายใจของเนินเขา และเสียงกระซิบที่แผ่วเบาจากภายในบ้านร้างหลังนั้น ที่นี่ไม่เคยว่างเปล่า